อืม
สุดยอดเลยค่ะ
หัว
เอาแต่ไม่
หัวเปล่าหน้าว่าหนักกว่าตัวเอา
ก็ใช้กับพริกแล้วก็ทุเรียนเล็ก
เอาเอาชื่อ เอาชื่อ
ก็เงาะต้นเล็กแตกยอดดีมาก
เด็กแต่อยู่นะดูนี่
เคล็ดลับการขยายผล
ถ้ามันตังมันตกเว้ยหมูมันนะ
เออ
ค่ะ
เออเอา
ใช้ทุก
เอา
เนี่ยผมนึกไปมัน
สูตรเลยค่ะ เนาะ
เออ
หมูไปตังมันนุ่ม
เออ
ใช่ค่ะ
เอาเลยความพยายามเด็กกว่านี้
เดี๋ยวก็จะสั่งสิบห้าห้าใส่ใส่
เนี่ยเรียนได้รู้เรียนรู้กับบูเอา
ต้นยางอีกสักเอ่อ
เออ
น่าจะอยู่ที่
ตายไปเลย
ยี่สิบกระสอบเนี่ยค่ะเดี๋ยวรอให้ผล
เอา การศึกษาปฏิเตยนะครับ อยู่ในประเทศอยู่ความครูอยู่ในกระเป๋าครับ
ค่ะปลูกค่ะ
ไหนดูเอา
อืม
เอา เอา
เออลงไปช่วยว่าไปเลยดูมันอืม
เออ นัวเอา
เอ่อปลูกได้หนึ่งปีค่ะ
เออ เออ
ลงไปช่วยเลย
เออเอาเอา
ใส่ปุ๋ยยังไงตอนแรกยังไม่ได้รู้จักเอ่อปลานิลทองยังไม่เปิดใจก็ใช้
เอาแล้วคนดีไปแล้ว เออ เอาลากลาก
ปกติแล้วเป็น เป็นเกษตรกรที่ไม่
เอา
ไม่ไม่ได้จำกัดว่าอะไรของใครดีเป็นทดลองไปเรื่อยๆแต่มามาเจอปลานิลทองแล้วรู้สึกว่ามันแตกยอดดีก็เลยจะลองใช้ดูให้เต็มให้เต็มที่ก่อนแล้วก็
เออ เอา
จะขยายผลให้
เออ
แต่ใส่ไปแล้วหนึ่งฤดูกาลแตกยอดดีมากค่ะ
เออแม่เอ้ยแม่ว่างไป อื
ค่ะใบเขียวเป็นมันแล้วก็แตกยอดอ่อนดีมาก
ม เอ้ยได้ไปเองมาช่วย